หล่อหล่อเก็บอาวุธ จะจ้าหรอวะเฮ้ยน้องมาคุยพี่ดิเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เพื่อน
พี่แจ็คเป็นอะไรเดี๋ยวพี่ชาย
ไอ้เหี้ยมาทำเสียงเข้มใส่กูเฉย
ไอ้โทรตรงนั้นตรงนั้นนะเป็นรับรับกงรับก่อนนะโทรตรงนั้นนะ
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยมีมีเวลาว่างไปกับผมสักสองนาทีไหม
ไปไปไหนครับ
พอดีว่าผมอยากทำความรู้จักเพิ่มเติม
ขอคุยกับไอ้ปต
มึงจะไปกับเพื่อนกูไหมฮะ
คืออะไรคืออะไรคืออะไร
โอ้โหเอาดีเฮีย
มีมีกล่อง
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยวโดนกูมุยเดี๋ยวสักวันหนึ่งโดนกูมุย
เฮ้ยมึงเรียกชื่ออะไรกูเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับทีซีที่สวยที่สุดในวงการเยสสวย
เหี้ยหล่อหล่อ
เอาให้ตลอด คนนี้ที่เขาบอกว่า ชื่ออะไรครับ คุณชื่ออะไรนะไปยิ้มปะ
อันนี้คุณแบบ
ใช่ไหมคนนี้เขาชื่ออะไรครับ
รู้
เนี่ยคน
รู้จัก
เขาชื่ออะไรนะ
เขาชื่ออะไรครับคุณผู้หญิงคนเนี้ย
คุณเคยดูสุขสิบสามไหม
คุยกับใครครับวันนี้คุยกับใคร ตัวแต่น้องเอ้ยมึงกลับมาโฟกัสเรื่องร้านได้แล้วนะ
ได้ครับ
คือผมว่าพี่ผม
ว่าแต่พี่มีรถไหมพี่แจ็คไปร้านไหม
มาตลอดพี่
ได้
ไม่เดี๋ยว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 ตามพวกไอ้บุ๊กเดี๋ยวให้เฟิร์กตามให้
ใช่ ต้องต้องคุยกับพวกนั้นนะพี่
พี่แจ็คมีรถมีรถ
ไม่ป่วยบ้างไอ้บุ๊กอะถ้าไม่ป่วยมาตลอด
ต้องรอต้องรอน้องมันหายก่อนพี่
ก็อย่างหาไอ้เฮีย
แล้วเขาก็หนีไปเลยอ่ะ
ไอ้
เขาบอกว่าเฮ้ยเพื่อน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 แกให้ข่าวเท็จแน่ๆให้ความเท็จแน่ๆเพื่อนแกชื่ออะไรนะ
เดี๋ยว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 คุยส่วนตัวหน่อย
แล้วแล้วเขา เอ็ม จี เหมือนชื่อเขาไหม
คนไหนครับคนไหนชื่อมีตังค์อ่ะคนไหนชื่อมีตังค์ครับ
นะมึงแก้ข่าวดิไอ้ควาย
คนไหนชื่อมีตังค์ครับ มามาหาผมหน่อยครับ คุณมีตังค์ มีเรื่องจะคุยกับคุณเนี่ย ผมจะปรึกษาครับเรื่องด่วนด้วย ตรงนี้ครับตรงนี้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 ไหว นี่ครับในรูนี้เลยครับเนี่ยในซองนี้เดี๋ยวมาส่วนตัว
มันทำเฮียอะไรวะ
ฮะไม่รู้
มันทำเฮียอะไรวะหลุดที่หายเฮียอะไร
ลือที่เขาบอกคุณแบบมีมีหนุ่มแล้วอะมีหวานใจแล้วอะ
ไม่มีนะครับ
อ้าวแล้วแล้วผมจะเชื่อใครได้อะ
อืม ไม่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 รู้ครับแล้วแล้วคุณถามใครอะครับ
ถามคุณไง
แล้วแล้วถ้าเราบอกว่าคุณไม่เชื่อ แล้วคุณจะไปถามใครล่ะครับ
ผมว่าเดี๋ยวอาจจะอาจจะคอลไปหาครับแล้วก็ไปถามอีกทีหนึง
อะไรนะครับ
อาจจะโทรไปหาครับแล้วก็ถามอีกทีหนึงไง
โทรหาใครครับ
โทรหาคุณไงครับ
ว่าว่าไงครับ
ถามว่าทำอะไรอยู่กินข้าวยังอะไรเงี้ยครับ
เพิ่งกินไปเมื่อกี้เลย
กินบ้างได้ไหมครับ
กินหมดแล้ว
ขอบ้างได้ไหม
ขออะไรอ่ะ
ผมขอลัดวงจรคุณทีเองได้ไหม
งง ลัดวงจรคืออะไรอะจกสายไฟเหรอ
ใช่ครับมันคือปฏิบัติการลัดวงจรเนี่ย
อ๋อมันอยู่ตามถนนเลยปะครับ
ใช่ครับใช่
ใช่ เรามีถุงมือนะคุณจะเอาไหมล่ะเราไม่ได้ใช้แล้ว
ก็คุณเป็นใหญ่เป็นโตแล้วนี่คุณก็ลืมผมแล้วนี่นะ
มันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นหรอก
เป็นใหญ่เป็นโตแล้วคุณก็ลืมผมมันก็ธรรมดา
ไม่
เรื่อง เรื่องราวในชีวิตของเรามันไม่เหมือนกันไงก็เหมือนถนนที่มันแปลกแยกครับมันก็ไม่แปลกที่เราเดินคนละทางครับเฮ้ย
แต่มันไม่สำคัญหรอกครับว่าแบบเอ้ย ไอ้เฟิร์ก
ว่าไงเพื่อนว่าไง ว่าไงเพื่อน
อ๋อโทษทีครับเมื่อกี้ผมอินไปหน่อย
ครับ
หยอกเล่นนะครับหยอกเล่นนะอย่าคิดว่าผมแบบเป็นอะไร
เจเจเจเพื่อนแกว่าโต๊ะหักพอเพื่อน
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
แล้วเราเราเราหักยังครับ
รออะไรอะ
อะไรครับ
ไม่รู้ ไม่โต๊ะ
เอางี้สมมุติว่าถ้าคุณเนี่ย เจอผมรอบหน้าเนี่ยผมผมขอให้คุณเลี้ยงข้าวผมได้ไหม
เรา เราให้ข้าวเฟิร์กไปแล้วอะดิ
ไม่เออก็คนละส่วน
อืมเรามีของครับข้าวคุณจะเอาไหม
ไม่เอาครับผมอยากกินฝีมือคุณอ่ะ คุณผัดให้ผมกินได้ไหม
ตอนนี้เลยเหรอ
ตอนนี้เลยเหรอจะให้ผมไปเลยเหรอ
ถ้าให้มันผัดที่แดกไม่ได้แล้วบอกก่อน
อ้าว
เอ้ย
อันนี้คือคุณทำกับข้าวไม่เป็นเหรอ
ทำเป็นครับ
ไข่ดาวยังไม่เอ้ยอะไรนะไม่ได้ยิน
ฮะ
ทำทำเป็นทำเป็นทำเป็นทำ
เอ้ยตรงนะ ฮัลโหลน้อง
ไข่ดาวคุณทอดไหมอย่างนั้นเหรอ
เป็นครับ ไม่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 ครับไม่ไม่ไม่
โคตรปั่นไอ้เหี้ยเนี่ย
เอางี้ถ้าสมมุติว่าดวงเรามันสมพงษ์กันจริงเนี่ยสักวันหนึ่งเราคงจะอยู่ใน เส้นได้เดียวกันนะครับ
แคบจังเลย
คุณก็ทำตัวเป็นทาซานเนี่ยคุณก็โหนเนี่ย
ไหนคุณลองโหนให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
เอาเอานี่คุณตลกเหรอครับ
ถามมันเป็นประโยคคำถามครับ
ว่าไงเพื่อน
เอางี้ผมอ่ะเพิ่ง เพิ่งมีทริปใหม่อ่ะทริปทริปใหม่ก็คือผมจะพาคุณเข้าป่าแล้วก็ จะพาคุณไปปีนเถาวัลย์นะครับเป็นทาซานอะออกมา
คุณรู้ไหมว่าเราเป็นน้องโจโฉอ่ะ
หรอ
ถูก
โจโฉไหนครับ
โจโฉไงโจโฉอ่ะ
ผมเป็นน้องหวอบังปื้อยาครับผม
มึงแก่เนาะเป็นน้องโจโฉเนี่ยตายไปกี่ปีแล้วเนี่ย
ยังไม่ตายเทียบ
โจโฉโจโฉแบบแม่ทัพเหรอเพื่อน
ไม่ใช่เพื่อนมึงมึงอย่าบ้านนอก
ไม่ใช่เหรอวะเจสเพื่อน
ไม่รู้
เพื่อน
สนใจไปโหนเถาวัลย์นะผมไหมล่ะเล่นๆสักสองสามวัน
คุณคุณเวลาคุณโหนคุณร้องไงครับ
เวลาโหนเหรอครับ
ทุก
อ๋อมีโทรศัพท์เข้ามาพอดีเลย แย่จัง ว่าไง ปล้นใช้ตำรวจเท่าไหร่วะเจ็ดสิบสี่วะ
สิบสิบ
สิบสิบหมอสิบตำรวจสิบ
ใช่เพื่อนไปปะล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองดูมาล่ะ ได้หมด
สรุปแล้วเนี่ย รอบหน้าเดี๋ยวคุณ
สรุปแล้วคุณโหนร้องไงครับ
คุณจะเลี้ยงข้าวผมไหมคุณจะเลี้ยงข้าวผมไหมรอบหน้า
คุณให้อะไรเราแลกเปลี่ยน
ผมอ้าวคุณคาดหวังด้วยเหรอ
ใช่ครับ
คาดหวังว่าจะได้อะไรครับ
ก็ถามอยู่นี่ไงว่าให้อะไรได้บ้างข้าวสี่จานมันมันก็แพงอยู่
ผมขอเป็น ผมขอเลี้ยงไอ้นี่คุณแล้วกันปอเปี๊ยะสด
มีน้ำจิ้มไหมครับ
ผมไม่เคยกินนะมันมีน้ำจิ้มด้วยเหรอ
มันมี มันมีน้ำจิ้มครับ
อ้าวงั้นคุณก็ต้องพาผมไปกินแล้วหรือเปล่า
ไม่ก็คุณบอกว่าคุณจะเลี้ยงเราไง
ก็ใช่ไงคุณก็ต้องพาผมไปหรือเปล่า
ก็คุณจะพาไปเลี้ยง
ก็คุณก็พาผมไปแล้วผมก็เลี้ยงคุณไง
แต่คุณจะพาไปเลี้ยง
ผมไม่รู้ร้านคุณรู้ร้านที่มันอร่อยไหมล่ะ
ไม่ไม่รู้ร้านเลยครับ
อ้าวอ้าว
แต่เคยกินเฉย
อ้าว คืออะไรครับคืออะไร
ๆคือสั่งมาไง สั่งให้เขาขับรถมาส่ง
สามสิบนาทีทั่วไทยครับตามนี้
พี่เลขอะไรกันครับผมมีข้าวมาเสิร์ฟข้าวฟรีครับพี่
นี่ไงข้าว
ห้าศูนย์สองน้อง
ผมไม่ได้มาจากกระเป๋าใครบางคน พี่แจ็คเลขอะไรครับพี่ชาย
เอามาสองพี่
หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก
บน มันต้องปล่อยไปก่อนไม่ใช่เหรอใช่เหรอวะแจ็คไอ้นั่นต้องปล่อยไปก่อน
เอาไปข้าวฟรี
เอ้ยมึงมึง
ไปไอ้นั่นอะ
ไม่รู้แต่
ปล่อยไปนะมึงปล่อยไปนะพอละ
ปล่อยไปก็ได้
ไม่ได้ผมปล้นไปแล้ว
ไม่ไปร้านไปร้านอาหารไปร้านไปแล้วออกไป
พี่เจสครับยืมรถหน่อยได้ไหม
อืมอืม
ไปไม่น่ามีคนมา
คันพี่ได้ล็อกไหมฮะ
ยืมครอบครัวนะ
ไม่ไม่ได้ลองมั้ง เฮ้ย ไปไหนอ่ะมาคืนด้วยนะน้อง
ได้เดี๋ยวเอามาคืนครับแป๊บเดียวพี่ชาย
จะพาเพื่อนเราไปกินปอเปี๊ยะได้เหรอ
แก
ไม่รู้อ่ะปกติ
แกอย่างนั้นเหรอ
ไอสัตว์มึงจะให้กูเรียกปกติเปล่าไอ้เฮียไอ้เฮียนี่อีน่ะไอชาติหมามึงจะให้กูด่าเหมือนเดิมไหมฮะ
ใจเย็นเพื่อนไม่เอาหน่า
อ่าเพื่อนนี่เพื่อนนี่เพื่อนเรา
ถูกหน้าตาก็ดีพูดจาหมาไม่แดก
โอ้โถมึงก็พอกันไหนเฮียหน้าตาก็ดีพูดจาเฮียอะไรเหมือนกันอ่ะ
ไม่งั้นกูจะคบกับมึงได้เหรอไอ้โง่
อ้าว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 
อ่าอ่าอ่า
เออ
คืออะไรครับคืออะไรอันนี้คุณเป็นคนหยาบคายเหรอ
โห
โอ้โหโห
โอ้
ก็
แรงจัด
เพื่อนป่า
เหมือน
ทำไมหน้าตาก็ดูน่ารักทำไมเป็นคนพูดจาไม่ไพเราะอย่างนั้นเหรอ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนผมสุภาพ
เหมือนเหมือนไอ้เฟิร์กเลยครับ
ไม่ก็ผู้ชายไงก็ปกติกับคุณเป็นผู้หญิงไง
เออ ถูกถูกถูกไปพูดไป
อืมมาจากที่เดียวกันนะครับ
เอาคุณเรียนชายล้วนเหรอครับ
ทุก
โอเค
คือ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 
<laughs> มึงก็ไม่หา
คืออะไร คืออะไรเพื่อน
เขาเรียนชายล้วนมัน
เอ้ยเพื่อนเนี่ยชายล้วนก็ไม่เกี่ยวเพื่อนโถ
เอ้ยแล้วคุณมีใจ
ไม่เอานะ
สนใจไปผมไหม
โคตรหลุดอะไอ้เหี้ยในหลุดชิบหาย
ทำงานอยู่ครับ
ไปทริปอังรีดูนังอะครับ เหรอ
แกเชื่อแจ็ค
ที่ขึ้นภูเขาดังเบซา
แจ็คเพื่อนแกเชื่อเหรอเนี่ย
โหไว้ก่อนเลย
ปั่นเล่นเพื่อน